ว่าพฤติกรรมการขับขี่ของเราอยู่ในระดับไหนวันนี้เรามีวิธีเช็คง่ายๆผ่านไลน์ออฟฟิเชียลคอปพอรอบรู้มาฝากกันค่ะแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line แล้วไปที่เพิ่มเพื่อนเลือกค้นหาด้วยไลน์ ID พิมพ์ ID l i ไลน์แอ o n n e c t n กกดค้นหาแล้วกดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วเข้าไปที่หน้าแชทได้เลยจากนั้นให้กดที่ปุ่มฟีเจอร์ที่น่าสนใจซึ่งจะอยู่ตรงมุมขวาล่าง แล้วเลือกหัวข้อส่วนลดตามระดับพฤติกรรมการขับขี่รอระบบให้โหลดสักครู่นะคะข้อมูลของเราจะขึ้นมาพร้อมบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในระดับไหนถ้าอยากรู้ว่าแต่ละระดับมีเงื่อนไขย,ยังไงสามารถดูได้จากตารางที่ระบบแสดงไว้ได้เลยค่ะและถ้าอยากรู้ประวัติการเคมของรถตัวเองแค่กดไปที่รายละเอียดเพิ่มเติม,มจากนั้นเลือกทะเบียนรถที่ต้องการดูได้เลยค่ะ ระบบจะแสดงข้อมูลว่าเราเคลมไปกี่ครั้งและเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดได้รับค่าสินใหม่เท่าไหร่บ้างแต่ถ้ารถของเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยก็จะไม่มีประวัติการเคลมแสดงขึ้นมานะคะง่ายสะดวกใช้เวลาไม่นานลองเข้าไปเช็คกันดูนะ